วิทยาศาสตร์นะจะไปสนใจ ไสยศาสตร์
ตำบักหุ่งเมนูเจ้าประจำจ้ะ
ปลาหมึก ผีโพงเขามาปล่อย เอาตั้งกล้องแล้วท่านน่ะ
พอแล้วพอแล้ว กินนะกินยาหัน ผู้หญิงแม่หน่อยเป็นผู้หญิงในสามโรคนะครับ เบาหวานความดันและหัวใจ
บ้านหลังงาน
ฮะ
แม่ก็กินตลอด
เอาผู้หญิงในสามโรคไง
จานไป
เบาหวานความดันก็พอแล้ว
อันนั้นอยู่ใส่ป้าส่งอยู่ไหน
อยู่ในรถ
ไปทอดหมดเลยวะ
ต้องสมนี่มัน จะตาย
มันจะเสียบ่
นี่หยัง
อีก2 มื้อ
กามันก็ห้องหันแหล้วมันอยู่ตรงหน้ามันก็ห้อง
อากีบอยู่เด้อ
มันบ่อืดดอก อยู่ตรงหน้าน่ะ
โดนหรือเปล่า
มันอยู่ทางต้นยูคามันเป็นแสงพุ่งมาจากต้นยูคามันก็ตกไม่ได้พื้นน่ะมันก็เลียไป
มันก็ไต่ไปเรื่อยๆ
ไต่ไป
ไปเกิดกุมม่วง
ไปขึ้นตรงต้นมะม่วง
มันยางเหรอนะมันบ่ได้อันกิ้งลุกเลยมั้ย
คล้ายๆผีปอบผีโพง
แต่ว่าบ้านเฮาอ่ะเริ่มบ่ค่อยเห็นหรอก
แต่ว่าเกิดมาตั้งแต่ โทรไปหาผู้เฒ่าอยู่บ้านผู้เฒ่าแล้วก็70
บ้านเคยเห็นดู
ปีแล้วเนาะเกิดมายังไม่เคยเห็น
เนาะมีแต่เคยเห็น
นอนหน้าตั้งแต่สมัยตะกี้ตั้งแต่โบราณ
หมอบ้านเคยดึงภูพานไหม
ถ้ามีแต่ปีใหม่
สมัย
เออ
ๆเรื่องเราใกล้บ้านเท่านั้นนะ
แม่นได้ยินแต่เขาเว้า
หนูพวกหนูเห็นดูอยู่
แต่เขาเว้าบ่เคย
ว่าขอยอยู่ภูพานไม่ได้เห็นดู
แต่ว่า
ของดีหลาย
พวกผี พวกใครเป็นผีปอบมันบ่กล้าสบตาเลย
มันขอบ้านว่าพ่อใหญ่ไหนแล้วไม่เห็นอยู่ตรงต้นมะม่วง
แม่กุ้ง แม่กุ้ง เจ้าบ่กล้าสบตาข่อยบ่
พออยากเป็นปอบ <laughs> พออยากเป็นปอบ
<laughs>
อร่อยนะ มากินกับอันนี้นะ
เอาจอบตามมัน
เป็นชีสไม่ใช่เหรอ
ไม่ไส้กรอกธรรมดา
แต่กรอบปลาหมึกเหรอ
ไม่ไส้กรอกธรรมดา เป็นสโมกกี้ไง
ระวังพกระวังพก
ใส่เช็คเบิ่งตามไปเด้อ
อืมไม่ยานมันดอกแต่แม่นอยู่เงินเองมื้อนี้น่ะสิย่างไป
ได้อยู่
ไหนปะ
เบิ่งหมด
แผบ
สิจับมันมา
เข่าใส่น้ำจะบ่เจ็บท้อง
ออกมาตับเสียเบิดคนสิว่าคนไหนมาลักตับกูก็สิว่า
สินำไปถ่ายคลิปมันหมดแล้ว
แดดน้ำมันมาเพื่อนเนาะ
นี่ไง
แดดน้ำมันเลย
แห้งไหม ไก่แม่ซื้อโครงไก่มาให้
อย่าไปย่านอย่าไปย่านบ่มีดอก
ไม่แห้ง
ใหญ่จนเฒ่าอยู่จนเฒ่าแล้วแต่มันมือ
บ่มีเซเว่นเด้อวันนี้ต้องกราบขออภัยไปลงเซเว่นพอบ่มีเซเว่นเลย
เป็นดาวตก
หรือว่ามันสิเป็นเหล็กไหล
เล็กไหล
มาแต่หนองคายบ่มีเซเว่นค่ะ
น้องหาน
ถ้ามาแต่หนองคายทะลุสั่งของมันบ่มีเซเว่นจักหม่องเลยไหม
จะทะลุมาก
กลับมาทางสังคม มันไก่ก่อน
มีสร้างคอมเอง
แล้วเป็นหยังจังบ่ใส่เกือบเพราะว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันโอ
บ่มี
มีเคยไป้อยู่
เดี๋ยวเขาไปเหยียบนั่นเหยียบนี่
แม่นอยู่เจ้ารถหน่อยเจ้าเคยไปอยู่ข่อยรถใหญ่มาแล้วแต่เส้นกลางแหม มันไปใส่บ่ได้แหม จำอันมองนั้นได้บ่ที่เอาไปล่ำนะ
นะ
ไอ้ที่ว่าสาวน้อยไปพักแรมก่อนอะมือใหม่มากระลำอยู่หน้าโบสถ์นะ
อยู่อุดร
เนี่ยพี่เนี่ยสร้างเป็นปอบ
แม่พยาศาสตร์เป็นปอบ
เอาเบิ่งกันดีน้ำพ่อเอกนะ
เอียง
จะหยาด
เอียง
แสง
เสียงเอียง
แสงตรงต้นยูคาอยู่หน้า
แสงมันตกลงมาจากต้นยูคาเป็นก้อนยังไงมันก็ไต่ไปทางแรกไปอยู่กงม่วงของพ่อ
แล้วใส่ผงชูรสหลาย
เอา
ตากลางเต็นท์
เป็นซาลิน
เวลามันไทยคลิปมาอยู่
มองพ่อตากลางเต็นท์นอนนะกงม่วงยังไงน่ะ
เอาเห็นอะไรเนี่ย
มันจะไปถ่ากิน
ใส่คลิปอยู่ใส่
มันจะไปถ่ากินไก่บ่ได้เสียวไก่มาปล่อยวะ
เนี่ยเจ้าของกินน่ะบ่อ้วน
มันบ่มีคลิปแต่ว่าถ่ายรูปให้เบิ่งซื่อๆเป็นแสง
อย่าให้เกิน 3-4 อันแต่ละมื้อบ่อ้วนแต่ว่ามันบำรุงร่างกายได้มันแทนโปรตีนได้
มือใดเสียวไก่มาปล่อยก็ดี
ถ่ายแต่แสงมากแต่ว่าบ่มีคลิป
เพราะมันเป็นแป้ง
ใส่
ก็ท้องหลาย
ถ่าย คลิปถ่ายอยู่ใกล้ๆนะ
<laughs> ก็หมายคือไม่ต้องกินข้าวก็ได้แต่มันเป็นแป้งไงมัน
ตกลงมาในเงาอยู่ข้า
เอาคือเอา
แป้งเพราะ
ว่า
ไหนเราเบิก
เยอะไงแต่มันยังมีว่า
แล้วมันก็ไปแล่ประมาณ100 เมตรนี่แหละไปหอดพุ่น
มันจะเป็นแป้งชนแป้ง
แล้วไปเห็นเป็นเอียง
แค่นี้ละ
คือถ้าเรากินแต่ลูกชิ้นอย่าง
แบบนี้
มันเป็นกงม่วงมันก็ดับ
เดียวตัวเนี้ยมันก็จะเป็นแป้งล้วนกิน
ฮะ
เบิ้ลแล้ว
แสงใหญ่เลยนี่จริงๆเลย
มา นั่นแหละโค้ง
เห็นเนี่ยแล้วเอาให้เบิ่งน่ะ
คลิปมีคลิปวะ
ไม่ได้เอาอย่างมาเลยบริสุทธิ์อย่างบ่มีหยัง
อันนี้ภาพนิ่ง
บอล
แซ่บบ่
โอ้คลิปมันก็ได้ยินแต่เสียงแล้ว
บ่ รู้แซ่บบ่แซ่บพุ่นนะเบิด4-5ไม้แล้ว ขยับมา
ลองไปถามผู้เฒ่าเขาก็อยู่จน70 ปีแล้วบ่เคยมีอย่างเดียว
กินแบบนี้ไง
แต่ว่าได้ยินแต่ทางอื่นเขาเว้านะว่าเป็นผีโพงอย่างไปมาไปอยู่ในกลุ่มใหม่
อีพวกมันเป็นจังได
โชคที่มันที่ดอก
ผีโพงคือมันอยู่ใน
อันที่ยายว่าอัน ที่ยังก่อเทวดาเพิ่นให้ซ้ำ มันโยนลงมาจากท้องฟ้า
ก็อยู่ในถ้ำนี่ไหม
มันก็อาจสิแม่นกับบ่จัก
พูดเอา
อยู่ในหลืบเลยใช่ไหม
หรือว่าเหล็กไหลแต่ว่ามันมีผู้เฒ่าผู้หนึ่งมาขอกินน้ำยามมื้อแลง
ผีโพงกับผีเป่าจะคล้ายๆกัน
เราเว้าเราบ่ได้เว้าภาษาไทยมันว่าตอนเรามากูบ่เห็นกูกำลังอยู่ต้นไม้
รู้สึกเป็นคืออันพระอาจารย์มุนนว่าอย่างธาตุอย่างว่าเป็นกลมๆลอยอยู่
พระธาตุนะ
ธาตุอย่าง
ธาตุห้างในข้างหลัง
ผมบ่คิดอิหยังแล้วตอนนี้ข้อยคิดเป็นผีไว้ก่อน
ล่าสุดไม่หน่อย
แซ่บอยู่ยังหวาน
ทานยาแล้วนะครับ
มาหน่อย
กินยาก่อน
นี่อัน
เอียง
ยิงเอาน้ำให้แม่เลยน่ะ
กระเป๋ายาดิเนี่ย
แม่
แมน
บ่แม่นยาบ่แม่นแคปซูลเลยนี่อันอุ่นหูเด้
แล้วอุ่นหูเป็นยารักษา
กินน้ำตามอะไรเนี่ย
เอาอลิสมา
เดี๋ยว
มาเร็วลูกมาเร็วมาอยู่กับป้านี่แหละเดี๋ยวค่อยไปรถมาเร็วมากินข้าวกัน
แต่สิว่าเป็นแคปซูลเนาะ จับยัดใส่ปาก
บ่แม่นยากระบุนเลย ยา
อะไรอ่ะ
ไปตายตายย้อนนะ
อย่าปาก
ปลาดาน่ะมันเป็นคนขวัญอ่อนมันเห็นอีหยังเร็วปลาดาน่ะ
ตาเอ๋มานี่แล้ว
เราเป็นคนจิตอ่อนพี่นุ่นน่ะ
เออ มันเห็นอย่างเร็ว คนอื่นบ่เห็นมันเห็นอยู่แต่ผู้เดียว
ลงมา
แม่บีเป็นคนจิตแข็งก็เลยบ่ค่อยเห็นแมวแมวก็เลยมาจาม
มาลูกสาวป้ามานี่เรามามา
หาลุงมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สั่งอย่างร้านไหลไปสิบ่ต้องให้ญาตินี่จากยางบ่ได้กินเนี่ย
โอ้ยเจ็บคอขึ้นมา
อันบ่ญาติแมวนี่
เอ๊ะเจ็บคอกิน
ที่บ่มีหยังทำลายแม่บีได้แล้วแข็งแกร่ง
ขนาดหน่วย
กินโปดไหม
คูแล
โปด
เอาคือบ่ว่านั่น
โปดดีกว่า
ปลาทอดยังมากินหน่อยครับ
กินโปดดีกว่าแล้ว
น่ะบ ย่านย่านปะกุ้งกับย่าน อยากมาหาพี่อุ๋งอิงก็อยากมาหา
ปลาทอดปลาทอดหน่อยนะกะจิ
เข้าใจความลำบากใจของอลิสบ่
ปลาทอดตัวน้อยๆครับแหนมครับอันหมูยอ
แม่
แกะลงมาแล้ว
ย่านปะกุ้งกับย่าน อยากมาเล่นน้ำเอื้อยก็อยากมาเลือกบ่ได้
มันเห็นยูนิคมันวางในหูบ่ กลัว
บอตบตบเบิกพร้อม
บัว
หวานกันเลยหน่อยหน่อย
กลัว
กูแล้วหวานแล้วจ้ะ
เจี๊ยบเลย
แข็งพอ
กลัว ไปจับฉลากได้คู่สามหน่วยได้ตังอันนึงแล้วก็
แล้วคันญาติผู้ใดนี่โบกมือบายบายใส่เลย
ได้ไม่กวาด ก้านมะพร้าวยาว
มียายกุ้งได้อย่างมียายกุ้งอ่ะ
พัดลมสามโต
เงึดเนาะ
ผ้าห่มใหญ่ผืนหนึ่ง
เบิดจากบาท
เบิด1,100
ลมตามโต
อารมณ์สามตัว ตัวละ600 700 800
พัดลมหน่อย ช่วงที่อยู่สองโต
หวานเจี๊ยบเลยว่ะ
แต่พัดลมใหญ่ที่ข่อยซื้อมาให้นะตัวหนึ่ง
โหดเนาะตลอด ไปแอบซ่องของเพื่อนเตี๋ย
บอ
อันใดของเจ้านี่ อันนึงเรื่องเงินบ่ แม่นแล้ว
ไม่มีผ้าไหมความเด็ก
มี
เอาอีกว่าใคร
ได้ใส่ถุงสามผืน
เนี่ยมันหวานเลยซื้อมาหน่อย
กระมังแปดอัน
ม่วนแหละ ม่วนแหละเพิ่นผู้โจกได้
เป็นแซ่บ
พ่อใหญ่อันอยู่หน้าประตูเจ้าว่าขั้นแขวอีหยังข่อย
เฮาตีไปบ้านใดได้แต่แฟบ
จับมือข่อยปั๊มอยู่สั่นพ่อใหญ่อันน่ะ
อันงานนั่นคือกันยามันบ่ติดจ้ะ อยู่นั่นล่ะอัน
เขาบ่เคยปั๊ม
เขากับย่านเขามาบ่ได้ก็เลยให้เพิ่นปั๊ม
มันหลายแห้งคักตัว
เอาไปเอาปลาหน่อยมากิน
จับก็บ่จับบีบอยู่ว่าซั่น
อันนั้นเขาหักแล้ว เขาหมุนแล้ว
ว่าปั๊มแขน
เออ
ปั๊มแขน
คนไม่เคยทำไง ถ้าเป็นคนที่เคยทำหนังเขาจะ
อะไรเนี่ย
ต้มโลกไก่
โอ้ยมันเฮียตัวนั้น
ถ้าหมึกมันมาแล้วนะก็
ตำอันนั้น
คือไม่ต้อง
ก็ติดแล้ว
ว่าสิโทรไปบอกแม่ซื้ออัน
เขาแค่ต้องการแค่ว่ามันมี
นี่ยังก็
มาบอนั่นแหละ
กับใบหม่อนนั่นบ่
เอามาให้เนี่ย
น้ำ หัว
แต่เราเป็นเบา
นะ